คุณผู้ชมครับตอนนี้แกนนำนปชเนี่ยอยู่ในเรือนจำนะครับอาจารย์กรณีที่บุกบ้านป๋าเปรมเขาบอกว่ายังอยู่วังวงวังเวียนเหมือนเดิมนี่แหละ
ก็คืออย่างนี้นะทอมเวลาที่เขาพูดเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าเขาพูดไม่หมด
ครับ อืม
นะคะ คือเขาจะพูดถึงผลลัพธ์
ครับ
ว่าตอนนี้เขาคนนี้ติดคุกเขาคนนี้โดนยึดทรัพย์อะไรก็ว่าไปนั่นคือผลลัพธ์
อืม ครับ
แต่สิ่งที่เขาไม่พูดอย่างชัดเจนก็คือสาเหตุ
อืม
คือคนเราเนี่ยนะ สมมติว่าเนี่ยเดือนนี้ตังค์ไม่มีเหลือเลยอันนี้คือผลลัพธ์ใช่ไหม
ครับ อืม
แต่เราไม่ได้เล่าบอก ก็ดันไปซื้อรองเท้าใหม่เสื้อนะ
เออ ครับ
แบบเดียวกันชอบสามสีตัดสินใจไม่ได้ซื้อมันสามสีเลย
อืม
มันถึงได้ไม่มีเงินใช้เราไม่ชอบพูดอย่างนี้เราพูดแต่เนี่ยสิ้นเดือนนี้เงินไม่มีก็เหมือนนปชตอนคนนี้คนนั้นติดคุกเท่านั้นปีคนนี้โดนยึดทรัพย์เท่านี้
ครับ อืม
แล้วคุณทำอะไร
อ่า
คุณทำอะไรคุณเคยพูดให้คนฟังไหมเออ
ครับ อืม
การที่คุณจะต้องจ่ายเงินให้กับเอ่ออะไรล่ะ เซ็นเตอร์วันเนี่ยถามคุณสั่งเผาเขาไหมล่ะเออแล้วคนที่ไปเผาศาลากลางติดคุกก็คุณเผาศาลากลางไหมล่ะเออ
อืม ก็เนี่ยอาจารย์เมียคุณณัฐวุฒิเนี่ยเขาโอดครวญนะร้องห่มร้องไห้บอกว่าเมื่อไหร่จะหลุดพ้นจากวงจรนี่สักที
ทอมก็ไปหาเขาสิ
อ้าว
แล้วทอมก็เอาคลิปไปให้เขาดูคุณขา คุณดูผัวคุณนะคะ
อ้าว
ผัวคุณบอกว่า
เออ
นะคะ ถ้าเขายึดอำนาจเผา ผมรับผิดชอบเอง
เออ
อันนี้คุณฟังออกไหมคะอะไรอย่างเงี้ยทอมก็ไปให้เขาดูสิ
เออ
อ่าและในขณะเดียวกันเนี่ยทอมก็อีกอันนี่นะเขาเป็นนักพูดเขามีลีลา
ครับ
พวกเรา เวลาตกใจ
อืม
เราวิ่งเข้าห้าง แล้วพอเราตกใจแล้วชอบไปหยิบสินค้า
อืม
แบรนด์ดังๆ ถามอันนี้ผัวคุณพูดหรือเปล่าคะนะแล้วก็เอาคลิปบ้านป๋าเปรมไปนะ
อืม ครับ
บุกบ้านป๋าเปรมไปนะแล้วจะมีคำว่าบุกเข้าไปบุกเข้าไปบุกเข้าไป
อืม
เอาให้เขาดู บอกก่อนคุณจะโอดจะครวญ
อืม
ว่าผัวคุณติดคุกเนี่ยคุณดูคลิปเหล่านี้เพราะนั่นคือเหตุแต่ถ้าพูดบอกว่าต้องติดคุกต้องหนีออกนอกประเทศต้องถูกยึดทรัพย์คุณกำลังพูดผล
ครับ
เหมือนกัน
อืม
พรรคสีส้มเขาก็ชอบพูดอย่างเงี้ยเขาโดนกฎหมายไล่ล่าอย่างนั้นอย่างนี้
อืม ครับ
แต่เขาพูดไหมล่ะว่าทำไมเขาถึงถูกยุบพรรค
อ่ะ
ทำไมล่ะเขาถึง พ้นจากการเป็นสสมันมีเหตุอย่าพูดแต่ผลสิคะ
ก็เนี่ยอาจารย์
มันต้องพูดเหตุ
อาจารย์ไม่สงสารเลยเหรอเมียคุณณัฐวุฒิเนี่ยเขาบอกว่าต้องโกหกลูกเนี่ยว่าพ่อเนี่ยไปเลี้ยงแพะกับหมอเหวง
มันคือกรรม
อ่ะ
มันคือกรรม
อืม
คือถ้าผัวไม่ทำไว้เมียก็ไม่ต้องมาแต่งเรื่อง
แล้วลูกก็ต้องมารับเพาะด้วย
เออแต่ทีนี้เมื่อทำเอาไว้ กรรมแปลว่าเราต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของเรา
อืม ครับ
แต่ทีนี้ กรรมที่มันตกกับเจ้าตัวคือติดคุก
อืม
กรรมที่มันตกกับเมียคือต้องแต่งเรื่อง
อืม
กรรมที่มันตกกับลูกคือถามหาพ่อ
อืม
คือมันก็รับกรรมกันไปหมดที่ไอ้คนที่เป็นคนก่อที่ทำให้คนอื่นรับกรรมเนี่ยพี่ว่าน่าจะบาปมากกว่าคนอื่นเพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำอย่างนั้น
อืม ครับ
นะเขาก็ไม่ติดคุก
อืม
เมียก็ไม่ต้องมาคิดแต่งเรื่อง
อืม
ลูกก็ต้องไปถามหาพ่อ
อืม
เพราะฉะนั้นทอมเชื่อพี่นะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเทคโนโลยีดิจิทัลนะมันทำให้อะไรเร็วแบบ real time ฉันใด
อืม
พี่ว่ากรรมเขาก็ตามมาแบบดิจิทัลเหมือนกันนะเมื่อก่อนนี้เราบอกโอ้ยเนี่ยเดี๋ยวต้องไปใช้กรรมชาติหน้าอะไรอย่างนี้ไม่ต้องค่ะไม่ต้องชาติหน้าค่ะชาตินี้เนี่ย
อ่า อ่ะ
มาเร็ว
เอออาจารย์กรรมก็กรรมก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่าอีกเรื่องล่าสุดคุณหญิงหน่อยเนี่ยเขาบอกมาว่างบปีหกสี่เนี่ยมันส่อแววว่ามันจะมีการโกงเกิดขึ้นหรือเปล่า
มโน
อ้าวร้องเพลงแล้ว
ก็คืออย่างนี้ทอม
ครับ
เวลาที่เราบอกว่า รัฐบาลที่ผ่านมาโกงเนี่ย
อืม
มันมีความจริงเชิงประจักษ์ขาดทุนข้าวเท่าไร จีทู
ครับ
จี มันเกยังไงนะ
อืม
การย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีไม่ซื่อไม่ไม่ตรงไปตรงมายังไงชัด
ครับ
แต่ถามบอกว่าเนี่ยซอแววทุจริตเนี่ย มียัง
เออ
มีอะไรประเด็นไหนอ่ะ
วาทกรรม
เออมันก็คือวาทกรรมส่วนที่โกงมาไม่ใช่รัฐบาลเลยนู่น การปกครองท้องถิ่นโน่นโน่นการปกครองท้องถิ่นแล้วทอมไปสืบนะไปสืบเลย
อ่า
ว่าการปกครองท้องถิ่นที่โดนว่าโกงซื้อไอ้นั่นซื้อไอ้นี่เนี่ย
อืม
อยู่พรรคไหนพี่ไม่พูดพี่ไม่พูดเอางี้ละกันเออแต่ปรากฏที่มันออกมาจากรัฐบาลเนี่ยมันไม่มีเพราะฉะนั้นคุณมโนไปเองมันยังไม่มีแต่
โอ้ ข่าวก็ออกกันโครมๆนะอาจารย์ อ่า
ลุงตู่อยู่มาหกปี
อืม
นะครับคำพูดว่าทุจริตเนี่ยมีเป็นประจำแต่พอไม่มีความจริงเชิงประจักษ์เขามีวิธีการพูดนะทอมเขาไม่ได้โง่นะเขาฉลาดนะ
อ่าว่ายังไงครับ
ก็ตรวจสอบยากไงเลยไม่เจอ
เออ
ที่จริงแล้วคนอย่างพวกคุณนะถ้าคุณคิดจะตรวจสอบไม่มีคำว่ายากล่ะค่ะ
เออ อืม
นะแต่มันหาไม่เจอไง
อืม
ก็ต่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้ ก็นั่นไงเรื่องสองเรื่องที่เขาพูดอยู่เป็นประจำที่หมายความเป็นจริงเชิงประจักษ์แต่มันเขาก็ตีความไปแล้วนะ เรือดำน้ำของลุงป้อมกับนาฬิกานะพูดอยู่นั่นแหละ
ก็เนี่ยอาจารย์เขาเขาบอกว่านี่แหละมันเลยกลายเป็นต้นตอสาเหตุทำให้คนยากคนจดอดอยากเนี่ย
เฮ้ยทอม
ครับ
เวลาที่เรามีงบประมาณหรือมีทรัพยากรใดๆเนี่ยนะ
อืม
ทอมอย่าปนกันได้ไหม งบนี้เป็นงบการศึกษางบนี้เป็นงบสาธารณสุขงบนี้เป็นงบพลังงานงบนี้เป็นงบมหาดไทย
อืม ครับ อืม
งบนี้เป็นงบกลาโหมชอบพูดกันจังเลย
อืม
ถ้าหากว่าไม่ต้องไปซื้อยุทโธปกรณ์จะไปช่วยการศึกษาได้จะไปสร้างโรงพยาบาลได้
อืม
เฮ้ย ถามว่างบกระทรวงศึกษาที่เขาทำมาใครทำ
ครับ
กระทรวงศึกษาทำก็เขาต้องการแค่นั้น
อืม
งบสาธารณสุขใครทำ ก็สาธารณสุขทำมาเขาต้องการแค่นั้น
อืมแต่ละหน้าที่แบ่งแยกกันไป
เออแล้วคุณจะมาบอกว่าเนี่ยเลิกซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์แล้วเอาไปทำการศึกษาก็การศึกษาถ้าเกิดเขาอยากได้มากกว่านั้นก็ขอมาสิ
ครับ อืม อาจารย์ผมมีคำถามนายกเนี่ยเขาบอกว่ารัฐบาลชุดนี้โกงยังไงแสดงว่ามันเคยมีการโกงไหมหรือไง
บางทีคนบางคนก็เอาตัวเองเนี่ยเนาะไปตัดสินคนอื่นทอมพี่ดูหนังจีนพี่ชอบประโยคนึงมากเลย
อ่ะว่ามา
เวลาคนที่เป็นคนดีอะนะ
อืม
แล้วก็เขาโดนกล่าวหาโดยคนชั่วนะเขาบอกอะไร
ครับ
อย่าใช้จิตใจคนถ่อย มาตัดสินวิญญูชน
อืม
พี่ชอบประโยคนี้จังเลยคือไอ้คนที่มันกล่าวหา
ครับ
จอมยุทธที่เป็นคนดีอะใช่ไหมคะว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้จอมยุทธเขาก็เลยย้อนไปที่คนนั้นบอกอย่าใช้จิตใจคนถ่อยมากล่าวหาวิญญูชน
อืม ครับ อืม
ก็แปลว่าจอมยุทธนั้นเขาเป็นคนดีแต่คนกล่าวหานั้นเป็นคนชั่วแล้วมันก็ในใจมันคิดยังไงมันก็เลยคิดว่าคนอื่นจะคิดเหมือนมันอันนี้หนังจีนนะพี่ไม่ได้ว่าใครนะพี่กำลังเล่าหนังจีนให้ฟัง
อืม อ่ะ อ่ะก็หนังจีนว่ากันไปเนาะอาจารย์อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เนี่ยภายในรัฐบาลเนี่ยยังวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นโดยเฉพาะชัยวุฒิธนาคมมานุสรณ์กรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐผมมีคำถาม
อืม
ทำไมถึงออกตัวแรงมาไล่อาจารย์สมคิดออก
ถ้าที่ไม่ว่างมันก็เข้ามาไม่ได้
อ่ะพร้อมเสียบนี่เหรอ
ไม่ใช่ตัวเขา
ครับ
อาจจะเป็นคนอื่นคืออย่างนี้นะทอมคิดนะคะคิดคิดคิดแต่คิดดังๆนะ
อ่ะ ความคิดนะ
อ่าเราคิดดังๆว่า
อืม
เอ๊ะที่เขาออกมาเนี่ยเขาออกมาด้วยตัวเขาเองหรือว่ามีคนทำให้เขาออกมาอ่า
โอ้น่าคิดจังอาจารย์
คือถ้าเราใช้คำว่าอะไรถ้าเราใช้คำว่าสามเณร
ครับ
เราใช้คำว่าพระแก่พรรษา นะแล้วเราก็ใช้คำว่าเจ้าวาดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วพี่ว่าคนที่ออกมานี่ก็คือระดับสามเณรนะคะแต่เราไม่รู้ว่ามีเจ้าอาวาสอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
อ่ะ อ่ะนี่คืออาจารย์คิดนะ
คิด
แต่คิดดังไปหน่อยเนาะ
ไม่ได้ว่าใครคิด
อ่ะเรื่องดีมากรออยู่ครับ
เรื่องลับมาก
No censor.